ชีวิตสโลไลฟ์ที่ใครก็โหยหานะครับ แต่พอได้มันมาก็ไม่อยากรักษามันเอาไว้นะครับ เพราะไม่ให้มันไหม้นะครับ ตอนนี้เราเอาน้ำมาใส่ทีหลังก็เลยผิดสูตรแต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โหเกือบดำครับ เกือบดำ แต่อันนี้ดำโอ้โหเสียดายครับอันนี้ดำมาก เดี๋ยวค่อยมาปิ้งต่อครับ ทานไม่โหงเลย ทานไม่แรงเลยล่ะ การใช้ชีวิตแบบสโลไลฟ์นะครับ ผมยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยเนี่ยต้องมาทำกับข้าวอีก เยอะเลย ใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบ เห็นโห้ยห้ากันจังเลยชีวิตสโลไลฟ์นี่ครับผมได้แล้ว14 วัน ไม่ใช่11 วันนะครับ14 วัน สโลไลฟ์จริงๆครับ งานการไม่ได้อะไรมากมายต้องทำกับข้าวต้องอะไร ปกติตื่นมาผมก็ต้องไปทำงาน ไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้อะไรเลย หาซื้อกินเอาครับ แต่ก็ทำไปแล้วก็ใช้ไปไม่ค่อยเหลือ ชีวิตสโลไลฟ์ที่ใครๆก็โหยหา เป็นยังไงเล่า จริงๆมันต้องให้หน้าก่อนแบบนี้นู่มันถึงจะมันนี่มันยังไม่มันเท่าไหร่ มันจะไม่อร่อย นะ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดมันไม่มันผมก็ต้องเป็นเมนูคั่วนะครับ ถ้ามันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมจะต้องเป็นเมนู ย่าง เป็ด ใครอยากกินเป็ดคอมเมนต์มา ได้แล้ว ล็อกทางไหนไปวะล็อกหัวไปก่อนเลย นี่ครับ ล็อกนั่งมา นั่งมีสองชั้นครับ ชั้นเดียว หนังมันมีสองชั้น โอ้โหช่วย เห็นไหมท่านผู้ชม เป็ดกินดิ ท่านผู้ชม บ้านๆไหมครับคลิปนี้บ้านๆมาก บ้านๆพอไหม ตัวขยุ รู้จักไหม จักตัวขยุไหม ขยุรู้จักบ่ รู้จักขยุบ่ มันสูญพันธุ์ไป 3,000 ล้านปีแล้ว แต่มันมีอยู่ที่ประเทศลาว ตัวขยุ ตัวมันไอ้นู่นี่แหละ เขาเรียกตัวขยุ อย่ากินมันเลยอนุรักษ์ไว้ครับพายุ แต่นู่นนี้มันเยอะกินได้ครับ เมื่อวานล้างจานนะครับจานลอยเข้าไปในไอ้โต้งผม ไม่ได้กินเลยจานก็ไปกับน้ำปลาก็ไม่ได้กิน นี่ครับ โรคขี้หนู โอ้โห มีลูกเต็มท้องเลยครับ ฆ่าลูกมันไปไล่ตัวเลยนี่ ดูการผสมพันธุ์ครับ ไม่น่าไปฆ่ามันเลย มันจะได้ออกลูกเยอะๆลูกมันมากิน จริงๆมันกัดข้าวผมมานานแล้ว เชื้อโรคจะลงแม่น้ำนะครับ โอ้โหกล้ามเนื้อล้วนๆ คั่วมันจะกินได้นานหน่อย ย่างกินเล่นหมด เป็ดก็มาวนจากโอ้โหพลาดเลยอันนี้สวยกว่า อันนี้ไม่มีเม็ด นี่ครับ ข้าวโพดยาง ข้าวโพดยางครับ คลุกน้ำปลา ครับหนูย่างครับ ชีวิตสโลไลฟ์ที่ใครก็โหยหา แต่พอได้มาแล้วก็ไม่อยากรักษามันไว้เอาละวะคำนี้เฉียบครับเฉียบ ค่ายนะครับเคี่ยงผมจะกำลังจะค่ายเคี่ยงอยู่ครับ แต่ไม่ใช่อันนี้นะ ต้นข้างล่างเนี่ย จองมาได้เลยครับจองได้เลยเขียง ราคา ตามท้องตลาดเลยเขาขายเท่าไหร่ผมขายเท่านั้น ผมคิดอย่างเดียวก็คือ เราไม่ควรไปตัดราคาของคนที่เขา ทำอาชีพมาก่อนแล้ว เพราะว่า เคี่ยงอ่ะ มันก็ คนทำก็คงจะเหนื่อยอ่ะ ที่เข้ามาขายก็คงไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายเข้าค่ายราคานั้นเราก็ต้องขายตามเขา เราไปตัดราคาเขาเนี่ยจะทำให้ราคาเขาตก แล้วอาชีพเขาก็จะอยู่ยาก เราอาจจะพออยู่ได้นะแต่เขาอยู่ไม่ได้ คนที่ทำเป็นอาชีพ ได้มาใหม่แล้วเคียงเบลเลอร์เลยทีนี้ เปลี่ยนใหม่ขออนุญาต ท่านผู้ชมนี่พร้อมกับนี่ ใบไม้ ไม่มีขัดอย่างเดียวที่เคี่ยวสมุนไพรนะครับไม่มีครับผมไม่ได้ปลูกไว้ สบายเลยทีนี้โอ้ยังโดดอยู่ดีละเอาระวังหน่อยระวังกัน สับในๆนะ เดี๋ยวผมพูดอีกสองรอบนะชีวิตสโลไลท์ที่ใครๆก็โหยหา แต่พอได้มันมาก็ไม่รักษามันเอาไว้ <laughs> เชียบ จะรักษาได้ยังไงครับจะรักษาได้ยังไงตอนนี้ประมาณจะ4 โมงแล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มานั่งทำกับข้าวอยู่นะครับ ข้าวก็ยังไม่ได้กิน แต่คุณเป็ดแล้วนะคุณเป็ดแล้วแต่ว่า งานอย่างอื่นไม่ได้เลย โลกมันต้องหมุนครับโลกมันหมุนเร็วครับสมัยนี้เราก็ ไม่ทันโลกนะครับเราก็ จริงๆแล้วตื่นมาก็ต้องไปหาซื้อกินเอา ซื้อกิน ฟังดูแปลกๆนะหาซื้อกิน หาซื้อกิน 1,500อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ หาซื้อข้าวกินครับ ผมจะเป็นอย่างนั้นผมก็ขายของนะครับขายของด้วยซื้อข้าวด้วยซื้อกินด้วยขายด้วย อ่ะชีวิตสโลไลฟ์ที่ใครๆก็โหยหาแต่พอได้มันมา ไม่อยากรักษามันเอาไว้เชียบเอาเดี๋ยวแต่งเป็นเพลงเลยแล้วกัน พริกแกงครับซื้อมาหลายวันแล้ว ดมดูไม่บูดนะครับใช้ได้ใช้ได้ เสร็จไป เอาน้ำเยอะไปครับ ที่จริงน้ำต้องผสมกับพริกแกงแล้วครับ เดือดแล้วท่านผู้ชม น้ำพริกแกงเยอะไป ก็เลยดูไม่ค่อย คั่วจริงๆมันต้องแห้งคั่วแห้งครับ เดี๋ยวคั่วแห้งๆเลย ผิดพลาดก็คือน้ำ พริกแกงเราต้องผสมน้ำให้มันเละๆก่อนตอนแรก ไม่ให้มันไหม้นะครับ ตอนนี้เราเอาน้ำมาใส่ทีหลังก็เลยผิดสูตรแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องของกูครับ เรื่องของกู หอมครับหอมหอมมาก หอมมากๆมาหอมมากๆ เผ็ดไม่พอใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ละเราต้องการซีซั่น ของเผ็ดน่าจะพอแล้ว มุมกล้อง ปั๊บ โอ้โห เริ่มแห้งแล้วครับเริ่มแห้งแล้วคั่วแห้งเลย เพราะว่าหนูต้องคั่วแห้ง น้ำคลุกคลิกจะไม่อร่อยไม่น่ากินครับ แห้งแล้วแห้งแล้ว สีแมงโคตรอะยังไงมันก็ไม่แห้งครับมันมีน้ำมันอยู่มันด้วยหอมมากเลย โคตรหอมอะ ใส่กะเพรากับยี่หร่า เสร็จแล้วก็เอาขึ้นได้เลยครับเพราะว่าถ้าเราเอาไว้นานมันจะเปรี้ยว กะเพราจะเอารสเปรี้ยว พอ ยี่หร่าสวยๆเลยด้วย นี่มันจะออกรสร้อนมันจะร้อนมาก เอาให้ร้อนจี้ไปเลย กินได้ นี่ครับเรียบร้อย พร้อมข้าวเต็มหม้อเลย เปลี่ยนหม้อใหม่แล้วนะครับ ชีวิตสโลไลท์ที่ใครก็โหยหานกคุมวิ่งอยู่ข้างบ้านผม แต่ว่า9 โมงกว่ากูยังไม่ได้กินข้าวครับงานก็ยังไม่ได้ สโลไลท์จริงเลย ก่อนอื่นก่อนกินข้าวนะครับ ผมต้องทำไงก่อนรู้เปล่า ไม่รู้ทีท่าถอดแมสครับ ต้องถอดแมสก่อน กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ก่อนจะกินข้าวก่อนต้องทำยังไงรู้เปล่า ตักใส่ปากครับแล้วก็เคี้ยวครับถึงจะกินได้ โอเคแค่นี้นะครับคลิปนี้ ไร้สาระมาเยอะแล้ว คงรำคาญผมมั้งนะคนดูลดลงทุกวัน ช่าง